คู่เอกชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นร้อยห้าปอนด์ เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรี วัดกระดูกรุ่นพี่ อย่างเจ้าเลียงผาดาวเด่นมวยไทย หรือว่าเดิมๆลาเล่จักรยานมวยไทย ประเภทกระดูกมวยแข็งโป๊กลูกสดลูกห้าวอยู่ที่เพชรเมืองสิงห์ แต่ว่านั่นแหละครับ เบียดเบียดไปโดนอาวุธรุ่นพี่ จะอยู่ได้ไหมครับผมรุ่นน้ากับรุ่นหลานเพชรเมืองสิงห์สิบหกปี เลียงผายี่สิบห้าปี โดนอาวุธ โดนเตะโดนบังยกบังไก่เจ็บแล้วครับ แต่ว่ากันนั่นแหละครับถ้าเจ้าเลี้ยงผายุบเนี่ยก็ ตัวใครตัวมันอ่ะ เอาไปติดตามฟังกันครับนี่เกินไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านครับสำหรับท่านที่มีใจรักชื่นชอบมวยไทยและมวยตู้มวยทีวีครับ คลิปนี้พบปะกับผม ช่องตัวเดียวกลับบ้านนะครับช่องที่วิจารณ์มวยแบบจริงใจครับข้อมูลตรงไปตรงมา คิดแบบใดเห็นแบบใดรู้มาแบบใดก็ ออกไปแบบนั้นครับ บ่ได้มีการเอ็นเอียงหรือว่าเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดครับ คลิปนี้ผมก็จะเอาข้อมูลมวยศึกเจ้ามวยไทยช่องสามนะครับ เวทีมวยสยามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับจัดโดย ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ถ่ายทอดทางช่องสามนะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับ คลิปนี้รายการนี้เป็นรายการ มวยประจำวันที่หกธันวาคมนะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับอ่าข้อมูลมวย ผมมวยก็ตามนี้ครับคู่แรกเป็นเจ้า มัสแตงรถสวยจ่าเจดร้อยสิบสี่ปอนด์เจอกับเพชรสลาวุธทีจีเซอร์วิสนะครับ คู่ที่สองขุนทัพ เจ แอนด์ ดี พัทลุงร้อยสิบสองปอนด์เจอกับหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนอีกครั้งหนึ่งครับ คู่เอกเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับรุ่นมินิฟลายเวทนะครับร้อยห้าปอนด์ เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีวัดกระดูกรุ่นพี่เลียงผาดาวเด่นมวยไทย และกับปิดท้ายด้วย เวลไฟรถสวยจ่าเจดหนึ่งร้อยปอนด์เจอกับอัตพลเล็กสวนจากคาเฟ่ครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังข้อมูลกะ ขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับอ่านี่เป็น ความชอบเป็นข้อมูลมวย ที่ผมชอบส่วนตัวนะครับผู้ใดมีแนวทางหรือว่ามุมมองที่เห็นต่างก็ อนุญาตให้สวนได้ครับหรือว่าคอมเมนต์มาบอกแน่ก็ดีครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ายังเป็นน้องใหม่อยู่ครับยังเป็นน้องใหม่เพิ่งหัด ทำช่องอยู่นะครับ อ่าว่ากันที่เริ่มคู่มวยฟอร์มมวยเลยครับ คู่แรกเป็นเจ้ามัดแตงรถสวยจ่าเจดนะครับ พิกัดร้อยสิบสี่ปอนด์ครับเป็นมัดแตงเนี่ยก็เป็นคนโคราชครับ ซ้อมอยู่รถสวยจ่าเจดนะครับ รถสวยจ่าเจดนะสิอยู่ชะอำครับเป็นมวย อ่ามวยเข่าครับเจ้ามัดแตงมวยเข่า เดินบู๊สู้ทรหดครับอายุสิบเจ็ดปี ฟอร์มล่าสุดเนี่ยก็พิชนะน็อก คุณทัพ ต่อแย้มสวนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีพลิกแพ้หยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวน แล้วก็มีพลิกชนะน็อกยกสองเพชรหนองหานแจ็คกี้ยิมอ่าหัวจิตหัวใจก็ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับเจ้า อ่ามัสแตงตัวนี้ครับแต่ว่า หลังๆมา ความเชื่อถือของค่ายบ่ค่อยอยากดีปานใดครับ เฮ็ดมวยออกมาแต่ละตัวเนี่ย ชอบยุบชอบแผ่วครับชอบแพ้ ท้ายๆหมดแรงเลยว่าหรือว่ามีกินครับมาพร้อมท่าซ่านประจำครับช่วงหลังๆมาเนี่ย อันนี้ก็ ว่ากันไปครับอาจจะเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับอาจไม่เกี่ยวกับตัวนักมวยไม่เกี่ยวกับค่ายก็ได้ครับ อันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังครับ ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรสลาวุธทีจีเซอร์วิสหรือว่าเดิมๆราชบุตรนุ้ยสีมุมเมืองหรือว่าตีเล็ก อาจศึกมวยไทยนะครับ เก่ากว่าหนึ่งก็ชกอยู่ศึกสายทางเพชรยินดีครับอันนี้นะสิเปลี่ยนย้ายมาหรือเปล่าครับย้ายศึกย้ายสายหรือเปล่า เพชรสลาวุธหรือว่าตีเล็กหรือว่าราชบุตรนี่เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์นะครับอายุยี่สิบสองปีนะครับ ซ้อมอยู่โคราชนะครับซ้อมอยู่ อาจศึกมวยไทยหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่ครับ ฟอร์มหลังๆเนี่ยก็มี แพ้คะแนน เอ่อแพ้ทีเคโอครับขออภัยครับแพ้ทีเคโอเพชรมณีเพื่อนประตูผีนะครับที่นครราชสีมา ชนะเพชรสุขใสพิทักษ์ทางหลวงชนะน็อก อำมหิตทีเคยุทธนาที่จังหวัดโคราชครับสำหรับ เจ้าราชบุตรอ่า ก็ถือว่า เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ กระดูกมวยดีกว่านะครับ ราชบุตรนุ้ยสีมุมเมืองตีเล็กอาจศึกมวยไทยเนี่ย เพราะว่าเจ้า มาแต่งเนี่ยรุ่นน้องสิบเจ็ดปีนะครับจากจังหวัด โคราชครับ ส่วนตีเล็กนี่จากนครสวรรค์ครับตัวซ้อมโคราชอ่ากระดูกมวยนู่นแหละครับ ตอนสายชกอยู่สายเพชรยินดีกับต่อยรุ่นนุ่น ชนะนอกลุงสามบีชนะเพชรสีแดง ชนะศิวราชวรินทิดา ใส่นี่ก็มีคำถามว่า ยุบไหมแผ่วไหมนะครับถ้าไม่ยุบไม่แผ่วเนี่ยต้นๆฝีมือมวยดีกว่า อาวุธจัดจ้านกว่าทางมวยดีกว่า กระดูกมวยดีกว่า คู่นี้เนี่ย ถ้าใครเชียร์ มัดแตงก็ต้องลุ้นไปปลายครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละช่วงหลังมา มวยใน สีเสือนี่บ่ค่อย กำลังบ่ค่อยอยากดีปานใด สิเบิดแห้งเป็นส่วนใหญ่ครับคู่นี้ถ้าเบิดแห้งนี่ เสร็จนะครับเพราะว่าน้ำเงินกระดูกมวยฝีมือมวยดีกว่า คู่นี้ออกชอบเพชรสลาวุธหรือว่าราชบุตรนุ้ยฉี่มุมเมืองครับ ต้นๆไปก่อนนะครับ เป็นต่อก็ขยับขยายเอานะครับอันตรายนะครับทุกวันนี้ มวยบรรยากาศสิ่งแวดล้อมครับอันตรายครับ คู่ที่สองเอาสู่คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองยอดขุนทัพ เจ เอ็น ดี พัทลุง หรือว่าชื่อเดิมๆดาวใต้ลาวัยมวยไทยนะครับ หรือว่าปอเตละคุณ เป็นคนจังหวัดพัทลุงครับอายุกระดูกมวยแข็งโป๊กครับอายุยี่สิบเก้าปี เป็นมวยเข่า ปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งครับ จังหวะฝีมือก็ได้นะครับสำหรับเจ้า ยอดขุนทัพเนี่ยกระดูกมวยดีเจอกับรุ่นน้องยกพยัคฆ์ ต่อย้ำสวนหรือว่ายอดวีรชัยแบงค์ยูโร คู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ เจ้ายกพยัคฆ์นี่ ฟอร์มหลังๆนี่ก็ เป็นคนสงขลานะครับ เป็นมวยเข่าครบเครื่อง จังหวะฝีมือหักเหลี่ยมเทดีนะครับ ฟอร์มหลังๆนี่ก็ของเจ้ายกพยัคฆ์นี่ก็พลิกแพ้อันนี้นะครับชกชนะกันมาแพ้ชนะกันมา ครั้งล่าสุดไฟนี่แก้มือครับพลิกแพ้ยอดขุนทัพ พลิกชนะมัดแตงแล้วก็ชนะฉลามทองซิ้วมวยไทยยิมครับสำหรับ เจ้ายกพยัคฆ์ ยกพยัคฆ์ก็เป็นมวยสูงยาวจังหวะฝีมือดี ชกเคยชกชนะตัวเดียวกันมายอดปฐพีสิงห์จตุรัสเนี่ย เคยชนะมาทั้งคู่ครับ คู่นี้เนี่ยกระดูกมวยอยู่ที่น้ำเงินครับกระดูกมวยลูกสดอยู่ที่แดงครับ คู่นี้ผมมัก รุ่นพี่ครับรุ่นพี่เก๋ากระดูกมวยดีกว่าครับต้นๆไปก่อนครับ แต่ท้ายก็ออกตัวบังทุนนะครับ เล่นมวย สมัยนี้นี่ เสียตามสายตาบ่ได้ครับเอาตัวรอดเป็นยอดดีครับเข้าตัวถูกออกตัวบังทุนไปรุ่นพี่ครับคู่นี้ครับคู่ที่สอง คู่ที่สามครับคู่เอกครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นร้อยห้าปอนด์ประเทศไทยนะครับเจ้าเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีหรือว่าน่ารักอขำอินอวันเชิดนะครับ ที่เจอกับรุ่นพี่กระดูกมวยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เลี้ยงผาดาวเด่นมวยไทยนี่ชกมานานครับชกมาก่อนครับ เมื่อก่อนแรกๆก็เป็นลาเล่จักรยานมวยไทย ชกอยู่ศึกสายวันทรงชัยก่อนหน้านั้นไปอีกก็เป็นสภาเพชรน้อยสิบสามเหรียญทาวเวอร์นะครับ เจ้าเลี้ยงผานี่ซ้อมดาวเด่นมวยไทยส่วน ส่วนเจ้าเพชรเมืองสิงห์นี่ ก็ตามซื้อค่ายนะครับซ้อมอยู่ใต้เพชรบุรีจังหวัดระยองอายุ สิบหกปี เลี้ยงผานี่ยี่สิบห้าปี โอ้เกือบสิบปีเลย หน้ากับหลานเลยทีเดียว มีข้อสังเกตครับข้อสังเกตเนี่ยเจ้า อ่าเลี้ยงผานี่ ฟอร์มหลังๆนี่เจอกับมวยรุ่นน้องกระดูกกระดูก กระดูกอ่อนกว่านี่เก็บมาเรียบครับเพราะว่าสิเป็นยอดเพชรเอกโจโฉ ยอดมณีนี่พวกนี้นี่ กระดูกมวย พ่อฟัดพ่อเวียงกับเจ้าเมืองสิงห์ครับเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีหรือว่านารักอ้อคำอินเนี่ย กระดูกเดียวกันครับรุ่นนี้ครับรุ่นยอดเพชรเอกรุ่นโจโฉนะครับสำหรับเจ้าเมือง เมืองสิงห์นี่ฟอร์มล่าสุดของเมืองสิงห์นี่ก็มี ชนะเพชรน้องบีชนะยอดเพชรโทชนะชิคาละ อ่านี่แหละ กระดูกมวยไตอยู่รุ่นรุ่นนี้ครับเจ้าเพชรเมืองสิงห์นี่คู่นี้ ฝีมือต่อฝีมือนะครับ อ่า เจ้าดาวเด่นมัน จัดจ้านกระดูกแข็งโป๊กอยู่แล้วอาวุธมวย มีหมัดมีศอกอันตรายฝีมือต่อฝีมือเนี่ย ดาวเด่นอยู่ได้นะครับ เลี้ยงผาเออขออภัยครับเลี้ยงผาเลี้ยงผาดาวเด่นมวยไทยนี่ เลี้ยงผาอยู่ได้นะครับถ้าถ้าฝีมือเจอฝีมือหนึ่งเลี้ยงผาเนี่ยจะ แพ้พวกที่แบบว่าถึงตัวไม่ให้หายใจเนี่ยเออ เพราะว่า ช่วงมวยของเขาเป็นมวยฝีมืออ่อนแอนครับ อ่อนแอนมีลูกศอกอันตรายครับ อาวุธหนักแรงนะครับเจ้าเลียงผาถ้าเกิดเจอพวกบี้ติดตัวเนี่ยหายใจไม่ทัน แต่ถ้าเพชรเมืองสิงห์มายืนคุยเนี่ยเรียบร้อยครับอ่า เรียบร้อยคู่นี้ชอบไปที่รุ่นพี่เลียงผาดาวเด่นมวยไทย คู่ที่สี่คู่ที่สี่วิจารณ์นี่ว่าครับมันจะชกกันจบถ่ายทอดกันจบอยู่บ่เอ้า เขาจัดมาแล้วกับวิจารณ์ไปเพื่อมวยน็อกนะครับ เวลไฟรถสายจากเจตนะครับ ชื่อเดิมๆก็แปยิ้มสิทธิ์อบุญหลายเปเล่จอชัยวัฒน์พิกับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เป็นน้องชายของเจ้ายอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตนะครับ จะเจอกับอัตพล เล็กจนจากคาเฟ่นะครับหรือว่าปอพิคเนตสอเดชดำรงค่ายเดียวกัน อ่า สำหรับเจ้าเวลไฟนี่ ฟอร์มหลังๆก็มีแพ้ คะแนนนันดินโยสอบินบุญมีฤทธิ์แพ้นอกนันดินโยสอบุญมีฤทธิ์นะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือส่วนอัตพลเล็กเนี่ย แชมป์มวยสมาคมกีฬามวยแชมป์ภาคใต้นะครับ คนต่างสิบห้าปี เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะตั้งขวางคาเคยแพ้ชนะกันมากครับ อ่าโอ้กระดูกมวยบ่ธรรมดาคือกันครับเจ้าอัตพลเล็กนี่ชนะ นุ่นเพชรสิงห์ชัยชนะ ยอดเพชรชอห้าพยัคฆ์ เคยแพ้คู่ชกวันนี้มาเอา มือนี้มาเจอกันอีกที่หนึ่ง คู่นี้ผมขอ ให้มวยแก้มือแล้วกันคู่นี้ออกไปทางอัตพลเล็กสวนจากคาเฟ่นะครับ ให้ไปที่ความเชื่อถือครับช่วงนี้ความเชื่อถือของค่าย ดีกว่าทางด้านเจ้า เวลไฟนะครับอ่าคู่นี้ออกที่ความเชื่อถือแล้วกันครับเพราะว่ามวยมัน พอๆกันนะครับกระดูกมวยเบอร์มวยพอๆกันใกล้เคียงกัน อ่าเบื้องต้นก็อย่างที่เกริ่นไว้ครับ อย่าไปรอให้กรรมการชูมือนะครับได้เปรียบออกตัวบังทุนนะครับ อ่าตามสโลแกนของช่องนะครับ ตัวเดียวกลับบ้านครับตัวเดียวกลับบ้าน ตัวเดียวกลับบ้าน ผมออกไปที่ คู่ที่สามครับคู่เอกนี่แหละครับออกไปที่กระดูกมวยของเจ้า เลียงผาครับดีไม่ดีได้ได้ดีไม่ดีได้เหรียญร่องความครับนี่คู่นี้เลียงผา ชอบที่กระดูกมวยฝีมือมวย เจอมวยฝีมือมือเหมือนกันอยู่ได้อาวุธหนักแรงกว่าครับผม น้ากับหลานครับมวยเวทเล็กเนี่ย มวยเด็กน้อยตีกับผู้ใหญ่เนี่ยมันเจ็บครับมันบ่แม่นมวยถ้าเป็นมวยเวทใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังว่า มีแรงปะทะขึ้นมาเนี่ยอันนี้มัน เด็กน้อยเพิ่งขึ้นมาเนี่ย สิบห้าสิบหกปีนี่มาเจอกับยี่สิบห้ายี่สิบหกปีนี่เตะไปมันเจ็บครับมันเจ็บมันเจ็บโดนอาวุธมันเจ็บตัวเดียวกลับบ้านออกไปที่ เลียงผาดาวเด่นมวยไทยครับ อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอให้ ท่านที่ตามก็ขอให้ โชคดีท่านที่ สวนก็ ขอให้โชคดีเหมือนกันอ่ะแต่คนโชคดีมันจะมีอยู่คนเดียวครับเพราะว่ามันตามกับมันสวนมันที่โชคดีทุกคนมาได้อ่ะ เป็นเรื่องของ วิจารณญาณดุลพินิจของแต่ละท่านครับอ่า นี่ก็เล่าสู้กันฟังครับ อ่า ชอบประมาณนี้ครับ ใครชอบก็ตามกันได้ไม่ชอบก็สวนนะครับอย่าดราม่ากันทีหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ